สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายหนิงพาพี่พาน้องมาเบิ่งที่นะคะ ที่ตรงนี้ซื้อใหม่ประมาณ 2 ไร่นะคะ ตรงข้ามกันกับบ้านน้องสาว เดี๋ยวยายหนิงสิถ่ายให้ดูนะคะ ตรงข้ามบ้าน บ้านของน้องสาว พู้นหลังคาสีส้มๆ พี่น้องค่ะ แล้วก็อวยมาทางนี้ <laughs> มันติดกับกำแพง มันจะเป็นเส้นแดนพี่น้อง แล้วก็สินับจากกำแพงตรงนี้มา ออกมาแล้วก็มันสิเป็น 2 ไร่นะคะ มันจะติดถนนพอดี มันจะติดถนนพอดีนะคะ ซ้ายมือยายหนิงจะไปศรีบุญเรือง แล้วก็ขวามือเข้าไปทางบ้านโนนเกต บ้านยายหนิงนะคะ แต่ว่าก็มาซื้อตรงนี้เพิ่มนะคะ จำนวน 2 ไร่ ในราคา 1,500,000 นะคะ คนละไร่กันกับน้องนะคะ นี่กำลังเจรจาสิล้างวัด
อันนี้ของพี่เพิ่นได้ตัดจดมาจังซี่ ของเพิ่นน่ะได้ตรงมาจังซี่เบิดอยู่น่ะ เนี่ย หม่องเนี่ย มาวัดเบิ่งแล้วมันก็แคบอะนะ
เปิดโน้ตบุ๊กให้เบิ่ง
เนี่ย ถ้าเอียงมันก็ต้องเอียงไปนำกันจังซี่ ที่มันต้องเอียงมาจังซี่นะ อันนี้มันบ่ได้เอียง ตัดจดมาจังซี่น่ะนะ
<laughs>
มันเลยเป็นแบบนี้
เออ มันเลยแล้วบ่ได้ว่าติ
มาเข้าห้องก่อนก็ได้
ไปแผนกวัด นี่น้องสาวหล่า มีญาติพี่น้อง แล้วก็อา แล้วก็กิ่งแก้วคนสวย
ถ้าแบ่งข้างหน้าบ่เท่ากัน เขาสามารถเฮ็ดตรงไปได้นะ แต่ว่าเขาต้องการแบ่งพื้นที่ข้างหน้าบ่เท่ากัน
มันยาวไปถึงข้างหลังพู้นนะคะ คือกำแพงเขาล้อมไว้หมดแล้ว แต่ว่าข้างหน้านี่สิแบ่งเท่าๆ กัน ทั้งหมดมันสิเป็น 3 ไร่ 3 ไร่ กับอีก 3 งานพี่น้อง ก็ซื้อนำกันสามเจ้า สามเจ้า สี่เจ้านะคะ แต่ว่าของยายหนิงกับน้อง คนละไร่ก็สิเป็นสอง แล้วก็สิเป็นของน้องสีอีก 1 ไร่ แล้วก็สิเหลืออีก 3 งานหั่น สิเป็นของอาติดกับบ้านเพิ่นเลยค่ะ กำลังสิเข้ามาล้างวัดกันอยู่พี่น้อง ในอนาคตนะคะ สิได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันก็สิใกล้กัน ได้อยู่ใกล้ๆ กัน สามคนพี่น้อง <laughs> ดูแลกันและกัน เวลาเฮาเฒ่าเฮาแก่นี่ล่ะพี่น้องค่ะ มันก็สิเจริญไปเรื่อยๆ ซ้ายไปศรีบุญเรือง ขวาออกไปก็จะเป็นหมู่บ้านดอนเกต เป็น ธ.ก.ส. เป็นเซเว่น แล้วก็เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่ยายหนิงเคยเรียนนะคะ ตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมพุ้นละ รถโดยสารก็แล่นผ่านก็มีพี่น้อง เข้าไปทางพุ้นนากลาง ออกไปศรีบุญเรือง จากนี้ไปศรีบุญเรืองประมาณ 13 กิโลพี่น้องค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ โดนๆ พ้อกันพี่น้องค่ะ สบู่ครีมหน้าขาวหน้าใสก็ขายคือเก่าพี่น้อง เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สั่งกันได้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ